กลับเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss นะคะ มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกันค่ะ ในช่วงภาคเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาในแดนสีเขียวนะคะ บวกขึ้นมาไม่มากเท่าไหร่ค่ะ เราจะไปลุ้นกันนะคะว่าระดับ 1,400 จุดที่เป็นแนวต้านนั้น จะสามารถพลิกกลับขึ้นไปยืนได้หรือไม่นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นและตลาดฟิวเจอร์กันค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณนิพนธ์ชวนประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุยกันภาพตลาดหุ้นนะคะ คุณนิพนธ์คะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทรนด์ของตลาดหุ้นณวันนี้ค่ะ
ตลาดหุ้นก็ดูดีขึ้นนะครับเซ็ตดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของ sideway นะครับไม่ขึ้นแรงลงแรงแล้วนะฮะสภาพตลาดวันนี้ก็คือเรียกพักหุ้นใหญ่ไว้นะฮะ เอาหุ้นใหญ่เนี่ยประคองเซ็ตไว้แล้วก็หุ้นที่จะเล่นก็จะเป็นหุ้นเล็กๆไปเก็งกำไรกันนะฮะ
ค่ะ
จนถึงประมาณสัก ต้นเดือนหน้านะครับตลาดน่าจะมีทิศทางขึ้นที่ดีขึ้นนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดแบบขายหุ้นใหญ่เกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะกลุ่มน้ำมันกลุ่มธนาคารกลุ่มสื่อสารที่โดนล่าสุดนะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นขนาดกลางกลับขึ้นได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นสวัสดิ์นะฮะเป็นเมืองไทยนะฮะ เป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ หรือกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างนะครับ Unique Construction แต่ผู้นี้เป็นหุ้นขนาดกลางเนี่ยก็สามารถขึ้นได้ดีนะครับแต่ช่วงนี้หุ้นน่าจะกลับมาเก็งกำไรในหุ้นเล็กกันนะครับที่มีสัญญาณนะครับที่ breakout เมื่อวานก็จะเป็นอาซิฟานะฮะอาซิฟาจุดสูงสุดที่
ค่ะ
breakout ขึ้นมาก็คือ5.35 บาทนะครับ
เดี๋ยวเราดูกราฟประกอบนะคะ
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะขึ้นต่อแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกราฟอาซิฟาประกอบ
แนวต้านก็จะเป็น 6 บาท6.50 บาท7บาทดูทีละ50ตังค์นะครับอันนี้คืออาซิฟานะครับ วันนี้ตัวที่มีสัญญาณเข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็นโลจิสติกนะชื่อ WICE WISE นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่3.26 บาทถ้าผ่านไปก็จะขึ้นเหมือนกับอาซิฟานะฮะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่อันนี้เป็นหุ้นเก่าแก่เลยนะก็คือหุ้น BWG นะฮะมีสัญญาณ ซื้อเข้ามาก็ดูวันนี้ถ้า volume เข้าก็จะ แนวต้านอยู่ที่ประมาณบาท60นะครับเป็นหุ้นที่ลงมานานแล้วนะฮะแล้วก็มีแรงซื้อ อยู่ที่ bottom อยู่แล้วนะฮะ stop loss ก็อยู่ประมาณ ถ้าหลุดบาท49นะครับก็ออกไปก่อนนะฮะ
BBUG นะคะบาท 49
เราไม่สามารถฝืนภาพรวมตลาดได้เมื่อเงินมันน้อยเนี่ยตลาดก็จะกลับมาเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะเพื่อประคองตลาดเพราะว่าปัจจัย
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไร ที่จะรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะขึ้นก็รู้กันมานานแล้วนะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว การขึ้น คิดว่าอเมริกาก็คงกลัวเหมือนญี่ปุ่นนะฮะคือใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำจนกระทั่งนานเกินไปแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้นะฮะ แต่การขึ้นดอกเบี้ยก็จะมีผล ทำให้ตลาดเงินปั่นป่วนนะฮะ เหมือนกับที่ญี่ปุ่นนะฮะเคยขึ้นดอกเบี้ยไปครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องลดกลับลงมาใหม่นะฮะ
ค่ะ
คือถ้ามันขึ้นไม่ได้โดยเศรษฐกิจมันไม่ได้มีเงินเฟ้อแล้วไปขึ้นดอกเบี้ยนะครับมันก็จะเป็นผลเสียกับการขึ้นเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยในวันที่ในเดือนธันวาคมว่าจะขึ้นถ้าขึ้นนะจะทำให้ตลาดเงินปั่นป่วนทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ขึ้นก็จะเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนเป็นต่อไปนะฮะตามทฤษฎีเนี่ยยังขึ้นไม่ได้นะครับแต่มันเรื่องของเขานะฮะ
ค่ะ
ของเขาก็แตกเป็นสองเสียงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องตามลุ้นกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่หุ้น
ใช่แต่ผมคิดว่ามันไม่มีผลกับเราอะไรกับเรามากมายเพราะปัญหาของเราก็คือเรื่องของ
ค่ะ
fund flow นะฮะ เมื่อ fund flow มันไหลออกจากเราไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนหรือว่าตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันก็ทำให้เงินในประเทศเรามันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยมันขนาดใหญ่มันขึ้นไม่ได้แน่นอนถ้ายังไม่เห็น fund flow จากต่างประเทศขึ้นมานั้นกลยุทธ์มันก็ค่อนข้างจะง่ายนะฮะ
ค่ะ ก็ trading ไปก่อนนะคะในช่วงที่ยัง
นะครับดู ต้องดูหุ้นเล็กนะฮะเงิน
ดู fund flow ไม่ได้
น้อยหุ้นเล็กก็ยังขึ้นได้อยู่ใช่ครับ
มี fund flow ไม่เข้านะคะ ค่ะคุณนิพนธ์คะ
คือตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่เหมือน อย่างอื่นนะหุ้นเนี่ยมันมีอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าหุ้นเนี่ยมันคือเงินนะฮะ นั้นคนที่ติดหุ้นใหญ่เนี่ยก็สามารถขายหุ้นใหญ่ก็จะมีเงินมาซื้อหุ้นเล็กให้ขึ้นได้แต่เซ็ตมันจะไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
แต่เซ็ตต้องยืนให้ได้ในระดับหนึ่งถ้าเราดูนี้ก็1370นะฮะ
ค่ะ
1370จะหลุดลงไปเนี่ยตลาดก็ยัง
เป็นแนวรับ
มีสภาพคล่องเทรดได้อยู่นะฮะแต่วันนี้ผมให้ไป หลายตัวแล้วนะฮะก็จะมีเป็นเก็งกำไร
ค่ะขออนุญาตขอ stop loss หน่อยได้ไหมคะ
หมดเลยนะครับ
ทั้ง3 ตัวนะคะ
จุด loss ให้ไปอย่างอาซิฟาเนี่ย break new high ไปแล้วเพราะนั้นยังไม่ต้องดู stop loss นะฮะ
ค่ะ
เพราะมัน break new high นะฮะหุ้นที่เบรกได้มี volume เนี่ยมันจะขึ้นลงมาไปเรื่อยๆวันนี้อาจจะเป็น doji เป็นการพักฐานนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ให้ไปตัวของ BWG นะฮะตัวนี้เป็นการสะสมหุ้นระยะยาวนะแต่น่าจะมีลงมานานแล้วนะครับแล้วมายืนแบบว่า
BWG
เหมือน low แล้วนะครับแต่จะไม่ขึ้นไปเลยนะหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะขึ้นแค่บาท60ถ้าหลุดบาท50ก็เป็น stop loss นะฮะ
บาท50จุด stop loss คือของ BWG
หลุดบาท 50เป็น stop loss ไปนะฮะ
Wise ค่ะ
ไว้นี่ก็คือถ้าหลุด3บาทก็ stop loss นะครับ
3บาท stop loss ราคา Wise หน้ากระดาน 3 บาท8สตางค์นะคะ
หลุด3 บาท ใช่ซื้อก็ซื้อแถวนี้นะฮะซื้อแถวนี้นะฮะเพราะตอนเช้าเนี่ยอย่าไปไล่ซื้อหุ้นนะครับปกติหุ้นเวลาขึ้นตอนเช้าเนี่ยบางทีมักจะยุบตัวลงไป
ค่ะ
เพราะก็แค่เป็นการเก็งกำไรที่เขาไปรับมันจากต่ำกว่า3 บาทนะฮะ
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้ามัน volume มันเข้าเนี่ย ดูมันต้องดูถึงจบตอนเย็นนะครับถ้าตอนเย็นมันขึ้นไปมันถึงไว้มันขึ้นไปยืนเหนือ3 บาท 10 ตังค์ได้3 บาท 12 ตังค์ได้เนี่ย มันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปข้างบนนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ตัวนี้อย่าลืมตั้งจุด stop loss ยกเว้นอาซิฟานะคะ
ครับใช่ฮะ
ค่ะ ก็เป็นหุ้นเด่นที่แนะนำนะคะ ทีนี้กลับมาที่มุมมองของคุณนิพนธ์นะคะ กับตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ
ครับ
มองว่าเป็นยังไง แล้วก็ในการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนของนักลงทุนในช่วงที่เหลือของปีนี้ เราจะต้องมีการลงทุนในรูปแบบไหน trading หรือว่าเราควรที่จะต้องมีการปรับพอร์ตยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมา 2-3 ปีแล้วนะฮะการลงทุนก็คือการที่ซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเราสามารถคาดหวังการถือครองนะฮะ
ค่ะ
ไประยะ 2-3 ปีนะฮะถือครองก็คือแล้วก็คาดการณ์ว่าหุ้นของเราเนี่ยที่มันจะไม่ลงทำ new low หรือมันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะโดยมีการจ่ายปันผลอะไรที่ดีนะที่เรียกว่าการลงทุนนะฮะตลาดหุ้นเราเป็นลักษณะของการ trading หรือการเก็งกำไร มานานพอสมควรแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วโดยเฉพาะช่วงตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยกลยุทธ์เป็น trading นะฮะ trading ก็คือในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะ ขนาดใหญ่ก็คือรอเล่นรอบนะฮะกลยุทธ์ก็คือว่าถ้าไม่ panic ก็ยังไม่ต้องซื้อ panic ซื้อ นะครับขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
10% ขายออกไปแล้วก็รอ panic ใหม่ซึ่งก็รอนานพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นในกลยุทธ์ก็คือ
ค่ะ
มันก็จะเป็นการเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก trading ไป
เขาเรียกว่าคุณหมวยเรียกถือเงินสดนะฮะ
ค่ะ
ถือเงินสดแล้วจัดเงินให้ดีๆครับปัดมันนี่มันเนเมนเป็น5ส่วน10ส่วนอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนนะฮะแล้วก็ดูว่าหุ้นที่เข้าไปเล่นก็เล่นเป็นตัวแล้วก็ดูเทคนิคเป็นรายตัวไปนะฮะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าเราเข้าเทสโก้มาทิปโก้มาเมืองไทยมาเนี่ยเราจัดเงินเป็นส่วนๆแล้วดูเป็นรายตัวเลยนะฮะเราไม่ต้องไปสนใจ ตัวของ SET Index มากมายนักนะฮะ
ค่ะ
แต่ตามเซ็ตมันยังไม่หลุด 1,200 ไปนะหุ้นเล็กๆขนาดเนี้ยมันก็ยังขึ้นทำ new high ได้อยู่นะครับแต่ต้องไปดูประสิทธิภาพในการทำกำไรของมันนะฮะด้วยนะครับว่ามันอยู่ในกลุ่มที่น่าสนใจไหมนะครับอย่าง WICE เนี่ยเป็นโลจิสติกเนี่ยน่าสนใจแต่เป็นขนาดเล็กหรือจะมี JWD นะก็เป็นผู้โลจิสติกขนาดใหญ่นะฮะซึ่งต้องเข้าไปดูนะฮะแล้วก็หาจังหวะที่มันอ่อนตัวแล้วก็ซื้อสะสมนะฮะ
ค่ะ
หุ้นพวกนี้ยังขึ้นได้อยู่นะฮะแต่ในตลาดมันยัง ไม่หลุด 1,200 ลงไปนะฮะ ตลาดยังขึ้นได้เสมอนะครับแต่การเราไม่จำเป็นต้องไปคาดการเซ็ตว่ามันจะขึ้นมากมายนะฮะการที่เซ็ตขึ้น50จุดนะเราอาจจะกำไร 50% ก็ได้นะครับแต่ต้องไปทุนขนาดกลางขนาดเล็กเพราะฉะนั้นก็ต้องกำหนดเงินจำนวนเล็กๆเข้าไปเล่นนะอย่าเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่เข้าไปเล่นนะครับ
ค่ะ
อาจจะใช้เงินแค่ 30% เองในการเล่นหุ้นให้สอดคล้องกับ ตลาดนะครับเพราะตลาดหุ้นจริงๆแล้วนะถ้ามันขึ้นทุกคนได้ถ้ามันลงมาทุกคนเสียแต่เนื่องจากว่าเราเป็นรายย่อยใช่ไหมครับเรายังมีกลยุทธ์ได้มากกว่ารายใหญ่นะฮะ
ค่ะ สำหรับหุ้นในกลุ่มของพลังงานทดแทนล่ะคะ มองยังไงบ้างคะช่วงนี้
เรามองพลังงานทดแทนเนี่ยเรามองเป็นพีคไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่พีคก็คงไม่ไปเกาหลีไปญี่ปุ่นนะฮะในพลังงานทดแทนเนี่ยมันคือรายได้ที่แน่นอนของมันเนี่ยก็คือมันได้ส่วนต่างของราคาแน่นอนนะฮะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วแล้วก็สัดส่วนของ ภาครัฐที่เขาจะออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มากแล้วนะครับ แล้วก็ มีปัญหาเยอะพอสมควรในเรื่องของสายส่งอะไรทำนองนี้นะครับ ผมว่าพนักงาน
ค่ะ
ทดแทนหรือพนักงานทางเลือกเนี่ยต้องดูเป็นรายบริษัทดีๆนะฮะ หลายๆตัวที่ทำจริงแล้วกำไรเข้ามาแล้วเนี่ยราคาหุ้นจะลงนะฮะเพราะว่ากำไรเริ่มเข้า PE ให้ไปดูประมาณแถวๆ15นะฮะส่วนไอ้ที่ยังดิ้นรนอยู่จะทำได้ไหมทำดีไหมอะไรเงี้ยทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะไปหาแผนที่ไหนนะครับที่จะมาทำกำไรให้ตัวของบริษัทนะครับ ผมมองว่ามันพีคนะฮะ
ค่ะ
ต้องดูเป็นรายบริษัทที่เขาทำจริงนะฮะ
ค่ะ สำหรับหุ้นกลุ่ม Big Cap เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้เห็นมีกองทุนทยอยซื้อเหมือนกันค่ะ
ตัว Big Cap เนี่ยถ้าเราดูกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเรายังดู KTB ยังดูดีอยู่ถ้ามองในแง่ของพื้นฐานนะครับของการปล่อยกู้ในแง่ของ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐจะทำต่อนะฮะเพราะนั้นดู
ค่ะ
KTB ก็ยังดูดีอยู่นะ
KTB นะคะ
หรือใช่ฮะหรือว่า ในกลุ่มของสื่อสารเนี่ยจริงๆแล้ว ตัว Advance InTouch เองเนี่ยนะครับก็ยังดีอยู่นะฮะแต่เนื่องจากระยะเนี่ยเป็นระยะเริ่มลงทุนใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะนิ่งๆอยู่นะครับแต่ผมคิดว่ามันอยู่ในแถวๆ bottom low แล้วนะฮะ
ค่ะ ตัว Advanced
แต่มันจะไม่ขึ้นนะฮะมันจะนิ่งๆอยู่นะครับ
นิ่งๆนะคะ Advanced InTouch ดูภาพกราฟเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่
ตั้งแต่มีการประมูล 4G ก็คือกระโดดลงมาแล้วก็สร้างฐาน
อันนี้ Advance InTouch ก็คือหุ้นตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับไม่ได้หุ้น2ตัวเลยเป็นหุ้นตัวเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ
Advance InTouch เป็นหุ้นที่จำนวนหุ้นซ้อนกันอยู่เลยนะฮะเพราะว่า InTouch เองไม่เป็น holding นะครับแต่รายได้ส่วนใหญ่ก็มาจาก Advance นะฮะเพราะฉะนั้นมันคือหุ้นตัวเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ในระยะของการลงทุนสามารถที่จะซื้อได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเราดูการเล่น InTouch แบบง่ายๆเลยนะฮะคือการดูยิวเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อ InTouch หลุด70มาเนี่ยจะเป็นซื้อนะครับเมื่อเห็นเลข8ก็ให้ขายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การที่เขาประมูล 4G ได้มาเนี่ยไม่ได้ทำให้ความสามารถในการทำกำไรของ Advance ลดลงนะฮะ
ค่ะ
น่าจะ โตได้ด้วยนะฮะแต่โตก็คงไม่ได้โตมากนะครับ แต่การที่จะคาดหวังให้มันขึ้นไป120อะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
Advance ขึ้นไป300อันนั้นไม่ใช่ครับเพราะเรามองว่าตัวของธุรกิจของมันเองก็
อืม
เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะอิ่มตัวแล้วเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ อัปเดตมุมมองหุ้นกลุ่มพลังงานนิดนึงค่ะ
กลุ่มพลังงานเนี่ยมันอยู่ที่ทฤษฎีหรือ fixed state เลยนะฮะคือเดิมทุกๆครั้งเนี่ยฮะก่อนที่จะอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือการจะจบ
ค่ะ
cycle ของเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็คือจะจบ cycle อีกประมาณอีก3ปีคือปี 2018 นะฮะ ก่อนที่จะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ commodity จะต้องขึ้นนะฮะก็ได้แก่ hard commodity กับพวก ทองแดงเหล็กอะไรพวกนี้นะครับจะขึ้นก่อนนะครับต่อมาน้ำมันเนี่ยก็จะขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น soft commodity ขึ้น
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนื่องจากว่ามันเกิด oversupply มาในเราพูดหนักๆเลยกันว่าก็คือที่เกี่ยวข้องกับเราคือน้ำมันนะฮะเนื่องจากเกิด oversupply ในตัวของธุรกิจน้ำมันนะฮะ มันล้นนะครับมันล้นแล้วก็เพราะนั้นราคามันขึ้นไม่ได้อันนี้มันทำให้
ค่ะ
cycle ของระบบ การไหลเงินของโลกเนี่ยนะที่มันเป็นระบบของมันเนี่ยมันผมไม่ทราบว่ามันชะลอตัวต่อไปไหมนะฮะคือมันชะลอเลื่อนออกไปนะฮะ คือสุดท้ายเราคิดว่ายังไงราคาน้ำมันเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปได้แต่มันคงไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
สรุปว่าราคาหุ้นพลังงานมันอยู่ที่ต่ำแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าไซเคิลนะมันยังไม่มาคือถ้ามันมาเนี่ยผมคิดว่ามันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็คาดว่ามันจะมาแต่มันก็ไม่มานะเพราะนั้นเราก็คาดแต่ว่าปีนี้มันจะมาไหมล่ะนะครับถ้ามันไม่มานะครับก็แสดงว่า มันมีความ คือการแก้ปัญหาในแง่ของ supply side มันแก้ค่อนข้างจะยากนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นพลังงานมันก็เลยกลายเป็นหุ้นที่ต้องเล่นเก็งกำไรในการเล่นเป็น long นะครับ
ได้ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้กับนักลงทุนสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
ก็กลยุทธ์ต่อไปนี้ก็คือเราต้องกลับมาดูตัวเราเองว่าเราติดหุ้นนะครับเราต้องพูดกล้าพูดได้แบบเลยว่าคนไทยอ่ะส่วนใหญ่ติดหุ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ไม่ใช่ว่าไปเรียนรู้ว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นนะครับต้องดูว่าเราจะแกะพอร์ตเนี่ยหุ้นเนี่ยเอาเงินออกมาอยู่ในมือให้มากที่สุดเนี่ยได้โดยยังไงนะฮะในช่วงต่อจากนี้ไปถึงกลางปีหน้ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับเราไม่แนะนำให้นักลงทุนเอาเงินมาเพิ่มเติมในตลาดหุ้นนะครับให้แก้ไขพอร์ตเดิมที่มีอยู่นะครับ โดย ต้องมีความรู้นะครับแล้วก็ใช้เทคนิคในการเข้าไปดูจุดซื้อจุดขายแล้วก็แก้ไขพอร์ตนะครับแกะเงินออกมาให้ได้ก่อนตราบใดถ้าเรายังไม่มีเงินในพอร์ตนะครับไม่มีเงินน่ะจำส่วนมากที่อยู่ในมือ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเล่นหุ้นได้เลยนะครับเราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยตลาดหุ้นมันจะลงนะฮะเพราะฉะนั้นเราใช้กลยุทธ์ช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นการแกะพอร์ตไม่ต้องเอาเงินเข้ามาเพิ่มนะครับถือเงินสดให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
นั่นคือทางรอดของเราในเราจะมีเงินไปซื้อหุ้นตอนที่มันอยู่ที่ต่ำๆนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะวันนี้ต้อง
ถ้าไม่ทำแบบนี้ยิ่งเงินโถมเข้ามานะครับหรือใครจะเข้ามาตลาดใหม่ๆก็ขอร้องเลยนะครับว่าอย่าเข้ามานะเพราะตอนนี้คนที่อยู่ในตลาดหุ้นได้ต้องเป็นเซียนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เซียนถอยไปก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์
ครับครับสวัสดีครับ
สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอราสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นในเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตามคู่ชิงคู่แชมป์กันต่อค่ะ